ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับวันพุธเนาะค่ะพี่น้องวันพุธที่8เนาะค่ะกุมภาพันธ์ 2566เนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะของปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่โคราชก็ได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะอยากแบ่งปันพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าปู่โคราชจะมีแนวทางเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันพุธที่8เนาะค่ะ กุมภาพันธ์ 2566เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปชมแนวทางของรับชมแนวทางของ ปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องแอดก็มีข่าวดีมาบอกเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะอยากเข้ากลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะกลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เนาะค่ะพี่น้องแอดไลน์ก็ 0942688431เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดไลน์มาเลยเด้อค่ะพี่น้องเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะมีทั้งฮานอยลาวและไทยเนาะค่ะที่แอดจะส่งลงให้พี่น้อง FC เนาะค่ะได้ รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ บอกมายังพี่น้อง FC เนาะค่ะกลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะเขาฟรีเนาะค่ะไม่ต้องเสียตังค์เนาะค่ะแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ มารับชมรับฟังแนวทางของ ปู่โคราชเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่โคราชเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮงๆปังๆกันเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน วันที่8เนาะค่ะ8กุมภาพันธ์เนาะค่ะ66เนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ลาว ค่ะลายมือกับพอสวยดอกเนาะพี่น้อง ให้แต่แนวทางถูกก็พอเนาะค่ะ ลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้อง ปู่โคราช ค่ะ บนนะคะบนวิ่งลูดเด้อค่ะของปู่โคราชบน วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้อง บนวิ่งรูด0นะคะพี่น้องค่ะ0เน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะค่ะ เห็นชัดไหมคะ ค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องจับคู่เนาะค่ะพี่น้องก็คือ80 81 95 90นะคะพี่น้อง89 91นะคะ70 82 96นะคะพี่น้องค่ะอันนี้บนเนาะค่ะพี่น้องต่อมาล่างเนาะค่ะพี่น้อง ล่าง วิ่งลูด วิ่งลูด2นะคะพี่น้อง จับคู่ก็คือ25 26 27 35 36นะคะ37 45 47 48นะคะพี่น้องอันนี้ล่างเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะ ล่างเด้อค่ะพี่น้อง FC นี่ล่างเนาะค่ะ ค่ะล่างเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังแป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง เห็นชัดไหมคะ ค่ะ8 กุมภาพันธ์ 2566เนาะค่ะลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะค่ะบนวิ่งลูด0นะคะพี่น้องจับคู่ก็คือ80 81 95 90 89 91เนาะค่ะพี่น้อง หลัก7ก็จะมี70 82 96นะคะพี่น้องล่างวิ่งลูด2นะคะจับคู่ก็คือ25 26 27เนาะค่ะ หลัก3ก็จะมี35 36 37เนาะค่ะพี่น้อง หลัก4ก็จะมี45 47 48เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ของปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องได้ให้มาแล้วแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าปู่สิเน้นตัวไหนให้เนาะค่ะสำหรับบนเนาะค่ะก็มี80นะคะ81 95ก็จะเน้นที่80นะคะ81ก็จะเป็นรองหรือพี่น้องมักชอบตัวใดในชุดนี้ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบื้องใดเนาะค่ะพี่น้องหลัก9ก็จะมี90 89 91 ก็จะเน้นที่ 90 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักชอบตัวใดก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งไว้ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลัก 7 ก็จะมี 70 82 96 นะคะ ก็จะเน้นที่ 70 เด้อค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ปู่โคราชเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ วิ่งรูด 2 เนาะค่ะ จับคู่ก็คือ 25 26 27 เนาะค่ะ ก็จะเน้นที่ 25 26 27 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 35 ก็จะเป็นรอง 36 ก็จะเป็นรอง 37 ก็จะเป็นรองเนาะค่ะ 45 47 48 เนาะค่ะ มักชอบในคลิปนี้เนาะค่ะ หรือว่าชุดนี้ก็แคปหน้าจอไว้ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชเนาะค่ะ ก็ได้ให้มาแบบด่วนๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ที่แบ่งปันแนวทางมาฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นี่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ปังๆ เฮงๆ กันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทาง แอดก็เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีชัยในวันนี้เนาะค่ะ วันที่ 8 วันพุธนะคะ วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นี่ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายดีๆ เนาะค่ะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพ มื้อนี้ก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ